ไลด์ที่เท่าไหร่นะ สไลด์ที่28แล้วเอ้าจะหมดแล้วลูกเอาให้หมดเลยแล้วกัน นะคะ เอาให้หมดเลยแล้วกันแล้วอาจารย์ก็จะให้งานนะคะแล้วก็ จะดูจะฟัง เดี๋ยวก่อนนะหน้าไหนนะเมื่อกี้ อ๋ออีกเยอะอยู่ เดี๋ยวความแตกต่าง นะคะ22ถึง20ถึง30นะคะ เดี๋ยวเวลามันจะเยอะเกินไปนะคะตอนนี้เราเรียนได้กี่นาทีแล้ว30นาทีเองยังอธิบายได้อยู่ เมื่อกี้อัดหน้าจอต่อเลยแล้วกันเอาให้จบหน่วยไปเลยเนาะ ปิดจบเลยแล้วก็จะให้งานกลุ่ม นะคะ มาดูความแตกต่างของมนุษย์นะคะ ความแตกต่างของมนุษย์ปัจจัยที่มีผลต่อความแตกต่างมนุษย์ก็คือหนึ่งเลยพันธุกรรมค่ะ พันธุกรรมก็คือต้นขั้วของการ สร้างเราขึ้นมานะคะคือพ่อกับแม่เราเนี่ยปฏิสัมพันธ์กัน นะคะ นะ มีความรักใคร่นะคะแล้วก็จนเกิดมาเป็นเราเนี่ยนะคะโดย พฤติกรรมโดยในของพ่ออีกอย่างหนึ่งพฤติกรรมโดยในของแม่อีกอย่างหนึ่งนะคะทำให้เกิดเป็นเรานะคะพูดง่ายๆเลือดเนื้อเชื้อไข นะคะ ก็มีอิทธิพลนะคะพันธุกรรมที่มีต่อลักษณะทางด้านร่างกายที่เราเห็นชัดเจนเลยรูปร่างหน้าตา นะคะ นะเช่นลักษณะรูปร่างนะคะหรือกลุ่มเลือดกรุ๊ปเลือด นะคะพ่อเป็น AB แม่เป็น AB ลูกออกมาเป็น B ก็ไม่ผิด นะคะลูกออกมาเป็น A ก็ไม่ผิดนะคะ ต่อมาอิทธิพลนะคะของพันธุกรรมที่มีผลต่อสติปัญญาเช่น ถ้าพ่อแม่ฉลาดนะคะลูกก็มักจะฉลาดด้วยนะคะอันนี้ก็มีผล นะคะ สิ่งแวดล้อมมาดูอันที่สอง ที่มีผลนะคะสิ่งแวดล้อมในที่นี้ก็คือ สิ่งแวดล้อมก่อนที่ลูกเกิดนะคะเช่นตั้งแต่ อายุครรภ์ที่แม่ตั้งนะคะตั้งแต่ลูกเนี่ยนับตั้งแต่ในลูกอยู่ในท้องเลยนะคะก่อนเกิด นะคะ สิ่งที่แม่พบเจอนะคะหรือสภาวะร่างกายของแม่ที่มีอยู่ก่อนที่จะตั้งครรภ์ นะคะเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลย อาหารที่มารดารับประทานนำไปสู่ลูกนะคะพูดง่ายๆคือแม่ทานอะไรลูกก็ได้ทานนั้น นะคะเพราะว่า ระบบการย่อยต่างๆของร่างกายก็จะขับเป็นน้ำเป็นเลือดนะคะนำส่งไปให้ลูกกิน นะคะสิ่งแวดล้อมหลังเกิดเช่นเมื่อคลอดออกมาแล้วนะคะสภาวะครอบครัวการเลี้ยงดูการอบรมต่างๆสังคมสภาวะโดยรอบของชุมชน ด้านการศึกษาก็มีส่วนนะคะ อันนี้คือเรียกว่าสิ่งแวดล้อม มาดูลักษณะความแตกต่างของมนุษย์หลักๆเลย 1 ความแตกต่างทางด้านร่างกาย ถ้าเป็นพันธุกรรมก็คือรูปร่างอ้วน สูงต่ำดำขาว นะคะ อ้วนดำอย่างนี้เป็นต้น อ้วนผอมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ โครงสร้างร่างกายหรือส่วนสูงน้ำหนัก ลักษณะหน้าตาสีผิวสีผมรายละเอียดต่างๆในตา หู จมูก ปาก นะคะ มี ไล่หมดนะคะ ก็คือตรงนี้ก็คือ ทางด้านพันธุกรรม นะคะ ความแตกต่างทางด้านอารมณ์นะคะ ก็เกิดจากการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน นะคะ เหมือนที่เขาบอกว่าเด็กก็คือผ้าขาว ก็คือ เป็นสิ่งที่สะท้อนได้ดีที่สุดว่าสภาพสังคมเป็นยังไงนะคะ ก็คือเป็นลักษณะของ ผ้าขาวที่ต้องการเติมแต้มสีพวกนี้ไม่ต้องผ้าขาวหรอกกระดาษสีขาวนี่แหละ เราจะวาดเราอะไรลงไป ก็คือเราทำให้มันเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ สิ่งแวดล้อมประสบพบเจอนะคะ ก็คือ กรอบที่เราพบเจอหรือสิ่งที่เรา ประเมินด้วยพฤติกรรมหรือพฤตินัยของลักษณะของบุคคล ก็แสดงด้วยกิริยาท่าทางมีอะไรบ้าง มียิ้ม มีร้องไห้ มีตกใจ นะคะ เพราะนั้นก็แสดงออกมาตามกิริยาหน้านะคะ ไม่พอใจ หรือ ต่อให้เขาเหมือนจะพอใจเราแต่เราสีหน้ามันจะออกทันทีมนุษย์เราเนี่ยเราดูได้ทันทีเลยว่าจริงใจไม่จริงใจ มึงไม่ต้องพูดเยอะอย่างเงี้ยเป็นต้น นะคะ นะ ความแตกต่างทางด้านสติปัญญา เป็นความแตกต่างของบุคคลที่สามารถคิดนะคะ สามารถถามว่า พันธุกรรมของพ่อแม่เรียนรู้ฉลาดแล้ว ลูกฉลาดตามก็มีส่วน พ่อแม่ฉลาดแล้วเป็นยีนด้อยลูกเป็นยีนด้อยได้ไหมก็ได้ นะคะ ก็มีส่วน แล้วก็ บางคนไม่ พ่อแม่ไม่ได้ฉลาด แต่ลูกออกมาฉลาดได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกัน มันอยู่ที่การเรียนรู้หรือการฝึกปฏิบัติ เหมือนที่อาจารย์บอก นะคะ คนเราถ้าเปิดรับ ทำตนเองให้มันเป็นน้ำไม่เต็มแก้ว สามารถที่จะเติมน้ำลงไปได้ตลอดเวลา เติมความรู้ในสิ่งที่เราอยากจะรู้ เราก็จะเป็นคนที่ รู้เก่ง พัฒนาได้นะคะ ความต้องการของมนุษย์ นะคะ ทฤษฎีลำดับความต้องการของมัสโลเขาบอกว่ามีอยู่ 5 ขั้นนะคะ ก็มี 1 เลย ความต้องการทางด้านกายภาพ เป็นความต้องการทางด้านพื้นฐานชีวิตแรกของชีวิต มีความต้องการจำเป็นของการดำรงชีวิตเช่น ปัจจัย 4 ลูก นะคะ ก็คืออาหาร เครื่องนุ่งห่มอะไรต่างเนี้ย ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยนะคะ พวก พื้นฐานเลยนะคะ และเกิดขึ้นมาสิ่งแรกเลยที่มนุษย์เราจะต้องอยากได้ก็คืออากาศ นะคะ ถามว่าในตอนที่เราอยู่ในท้องเราหายใจยังไง เขาถึงบอกว่ามันมีการเรียนรู้และปรับเปลี่ยนเพื่อการ เอาตัวรอดก็คือ อยู่ในน้ำตอนนั้น อาจจะ ไม่รู้อ่ะมันเป็นสมดุลของธรรมชาติเนาะ ทำล่ะมันก็จะพ่อแม่นี่แหละค่ะถ้าพ่อแม่มีอากาศหายใจมีอาหารลงไปหล่อเลี้ยง เขาก็จะอยู่ได้ นะคะ 2ความต้องการความมั่นคงความปลอดภัยนะคะเช่นประกันชีวิตบั้นปลายชีวิตเนาะมีประกันชีวิตการดำเนินชีวิตต่างๆเจ็บไข้ได้ป่วยก็คือทำประกันอุบัติเหตุต่างๆถ้าเราเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชน มีดบาดอะไรก็ไปหาหมอเขาก็มีค่ารักษาให้ นะคะ เพราะบางคนอาจจะรายได้ไม่เยอะแต่เราทำประกันไว้มันก็มี ถือว่าเป็นเงินเก็บเงินออมเนาะ เป็นตัวค้ำประกันหรือลูกหลานไม่ได้เดือดร้อนเวลาที่เรา เสียชีวิตไปอย่างนี้เป็นต้น นะคะเราอาจจะตรงนั้นเป็นเงินก้อนหรือมรดกชิ้นสุดท้ายให้ลูกหลาน นะคะ ความต้องการความรักการยอมรับทุกคนแน่นอนต้องการการยอมรับนะคะการอยู่ร่วมกับ สังคม ไม่ต้องขอพื้นที่ มากๆนะคะแค่พื้นที่น้อยๆนะคะแล้ว สามารถที่จะช่วยดูแลจุนเจือหรือ ให้เขาได้แสดง เจตนารมณ์ของเขา แล้วก็เรายอมรับฟังเขา แค่นั้นชีวิตมนุษย์ก็จะไม่เกิดการต่อต้านหรือ สร้างพฤติกรรม ตรงกันข้าม ให้เราเห็น นะคะ ทฤษฎีความต้องการมนุษย์นะคะของ Alderfer นะคะเขาบอกว่าความต้องการมีชีวิตอยู่นะคะเอาจริงไม่มีใครอยู่ถึงพันปีลูก เอาให้มันอยู่รอดไปถึงทุกวันก็พอแล้วเราอย่าไปคาดหวังอะไรที่สิ่ง ที่เกินตัวถามว่าทุกคนมีความฝันได้ไหมได้นั่นคือการวางแผนของเรา แต่เราก็ต้องมีเป้าประสงค์ที่มันไม่เบียดเบียนคนอื่น หนูดูรูปถ่ายนี้สิลูก นะคะถือว่าเป็นการวางแผนของเราในลักษณะขั้นบันได เราวางไว้เลย step 1 2 3เราเนี่ย นะคะ นะหรือใครที่มีลูกมีครอบครัวแล้วนะคะเราอย่าไปคาดเดาว่าเราจะอยู่กับเขาถึง100 ปีพันปีไม่มีทางค่ะเขาก็จะต้องดำรงชีวิตตนเองในอนาคตเพราะนั้นสิ่งที่เราให้เขาได้ก็คือให้การศึกษาเขา ให้เขาได้มีความรู้ เอาตัวรอดให้ได้ในสังคมที่พบเจอหรือสามารถปรับเปลี่ยนได้ นะคะ ให้เขาฝึก เรียนรู้ด้วยตนเองนะคะเราจะไปเป็นมือเป็นเท้าให้เขาตลอดเวลาไม่ได้ นะคะ อาจารย์ก็เห็นมาหมดแล้วนะคะคนที่รวยล้นฟ้าเอาจริงๆแล้วเงินก็ไม่ได้ซื้อชีวิตไว้ได้ นะคะทำทุกวันให้มันมีความสุขนะคะ แล้วจะมาร้องไห้เสียใจทีหลังไม่ได้นะคะ ความต้องการด้านความสัมพันธ์เหมือนที่บอกค่ะ ถ้ามีโอกาสทำค่ะลูก มีโอกาสบอกรักพ่อแม่บอกรักไปเลยนะคะ นะ แล้วก็สิ่งไหนที่มันดีๆ เรากินดีๆ เราโพสต์ลงโซเชียลอะค่ะ เราอยากให้พ่อแม่เรากินเราสั่งค่ะ ซื้อไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็ส่งถึงบ้าน นะคะ พาเขามากิน นะ อาจารย์จะไปไหนจะกินอะไรทุกครั้งเนี่ยเรา